HOT22 ขอเสนอ มันเกิดอะไรขึ้นกับนายแมนซิตี้ในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นได้ทำการบุกไปเยือนกับแอสตันวิลล่านะครับ และเชื่อไหมครับทุกคนว่า ทั้งเกมเนี่ยแมนซิตี้นะมีโอกาสยิงประตูเพียงแค่ 2 ครั้งเท่านั้นนะครับ ฟังไม่ผิดครับ เพียงแค่ 2 ครั้ง และเข้ากรอบ 2 ครั้ง ทั้งที่แมนซิตี้นั้นเป็นโคตรทีมแห่งแนวรุกแห่งเกาะอังกฤษ ทั้งที่แมนซิตี้นั้นขึ้นชื่อลือชาเรื่องฟอร์มเกมรุกอันยอดเยี่ยม แต่ทำไมในค่ำคืนที่ผ่านมานั้นแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นกลับเพียงมีโอกาสยิงเพียงแค่ 2 ครั้งเข้ากรอบ 2 ครั้ง ทั้งที่การครองบอลนั้นอยู่ที่ 54%มากกว่าแอสตันวิลล่ารวมถึงการส่งบอลนั้นอยู่ที่ 520 ครั้ง เป็นสถิติการครองบอลที่ยอดเยี่ยม เป็นสถิติการส่งบอลที่ยอดเยี่ยมของแมนซิตี้ แต่เชื่อไหมครับว่าทั้งเกมนี้สถิติการยิงประตูนั้นทีมที่ทำได้ดีกว่าแมนซิตี้ทีมที่ไม่คิดว่าจะมาได้ถึงจุดนี้ แอสตันวิลล่านั้นยิงประตูสร้างโอกาสยิงประตูได้มากมายถึง 22 ครั้งนะครับ ฟังไม่ผิดครับ 22 ครั้ง ซึ่งนั่นกับว่ามากกว่าแมนซิตี้ถึง 20 ครั้งนะครับ และโอกาสยิงเข้ากรอบของแอสตันวิลล่านั้นอยู่ที่ 7 ครั้งนะครับ นั่นหมายความว่าทั้งเกมนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นแทบจะเรียกว่าสู้อะไรแอสตันวิลล่าไม่ได้เลยนะครับสถิติที่มันเวอร์วังขนาดนี้นะครับ มันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการสิ้นสุดยุคสมัยของแมนเชสเตอร์ซิตี้หรือไม่นะครับ ต้องเอาใจช่วยกันนะครับ และผลสกอร์ที่ผ่านมาในค่ำคืนนี้นะครับ เป็นลีออนเบลลี่นะครับที่ซัดประตูขึ้นนำและเป็นประตูชัยประตูเดียวให้กับแอสตันวิลล่า1-0 ในนาทีที่ 74 และคำถามที่มันตราตรึงในหัวจิตหัวใจของแฟนบอลแมนเชสเตอร์ซิตี้ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับนาย สัญญาณนี้มันจะเป็นสัญญาณเตือนเป็นสัญญาณอันตรายอะไรให้กับแมนซิตี้หรือเปล่า ให้โจเซฟเป๊ปกวาร์ดิโอลาต้องแก้ไขต้องปรับปรุงตัวเองในอนาคตหรือไม่สำหรับใครที่เป็นสาวกแมนซิตี้นั้นก็ขอให้ท่านเนี่ยใจเย็นๆก่อนนะครับ เชื่อว่าเป๊ปเนี่ยจะสามารถแก้ไขสถานการณ์ที่เลวร้ายนี้ได้อย่างแน่นอนนะครับและหากใครอยากฟังเรื่องราวเกี่ยวข้องกับฟุตบอลฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ